เฮ้ยฟัเจ้าได้เห็นเัยกบ้านแล้วหวะเฮ้ยเบียกบ้านหว่าคุยลืมเลยฮ่าฮ่าเคยันลืมคือกันยาพ่อขอกายนำจ้าเนรในบ่อบ่อแค่บ่อให้เบียกบ้านต้องเหตดเองจินจะได้ความหู้โอ้ยยายาเป็นมู่กันก็ต้อง่วยกันเบตี สบายดีนักเรียนสบายดีเป no. ็นยังไงนักเรียนได้เห็ดยังบ้านบ่เป็นยังไงยะจะได้เห็ดยังบ้านบ่โดยหลานเห็ดแล้วแล้ว ไว้ในกระเป๋านี่อ้าวอันนี้ปุ้มเขียนคณิตศาสตร์้าค่ะคันนี้ใครโดนคันตันขอเจ้าสามคนนี่ออกมายืนดนหน้ากระดานเด้อเดินมืดทุ้งห้องเลย duduk pada hang. Duit Jangan buai. Ada harus ada. Ha lah mesti ông đang đăng luôn. <laughs>